กับสวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูนกกระทานะครับ ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ อยู่ประมาณร้อยห้าสิบตัวนะครับ นกตัวเมียร้อยห้าสิบตัว นี่ครับเป็นนกกระทาที่เราเลี้ยงไว้นะครับ จะมีอยู่สองกรงนะครับ อันนี้ก็เป็นนกขาวนะครับ มีสามตัว เดินมากรงนี้ก็จะมีนกกระทาอีกกรงหนึ่งนะครับ จะเลี้ยงไว้ชั้นข้างล่าง เพื่อจะเก็บขี้ให้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับเป็นนกกระทาสาวนะครับกำลังเริ่มไข่นะครับ นี่ครับไข่กำลังออกมาครับตอนนี้นะครับเพิ่งเลี้ยงได้ประมาณห้าสิบวันนะครับกำลังเริ่มจะไข่นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นนกสีขาวนะครับ ที่เรากำลังลองจะขยายพันธุ์ดูนะครับ <coughs> นี่ก็ยังไม่ไข่นะครับ ชั้นข้างล่าง มีอยู่ห้าสิบตัวครับ ชั้นนี้ ยังไม่ไข่นะครับ ประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มไข่นะครับ <coughs> เราจะพามาดูลูกนกกระทานะครับ ที่เราฟักเองนะครับ นี่ครับ ลูกนกกระทานะครับ ที่เราฟักเองนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ลูกนกกระทาที่เราฟักเองนะครับ มีอยู่ประมาณหกสิบตัวนะครับ ลูกนกกระทา ต่อมาตัวนี้ก็เป็นนี่ครับ ตัวผู้เราก็แยกออกมานะครับ แยกมาใส่กรงนี้ไว้นะครับ เพื่อจำหน่ายนะครับ นี่ครับ นกกระทาตัวผู้นะครับ แยกออกมา นี่ครับ เห็นไหมครับ ครับ เห็นกันไหมครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับ เป็นนกกระทาตัวผู้นะครับ ที่เราจับแยกออกมานะครับ เพื่อจัดจำหน่ายนะครับ นี่เป็นลูกนกกระทานะครับ อายุได้สิบเจ็ดวันแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวจะพามาดูตู้ฟักไข่นะครับ นี่ครับตู้ฟักไข่ของเรานะครับ ไข่ในตู้นี่ก็ประมาณ สี่ร้อยกว่าฟองนะครับ ทำจากตู้เย็นเก่านะครับ ฟักมาแล้วสองชุดนะครับได้สองชุดแล้วนะครับ สนใจก็ ติดต่อได้นะครับ สนใจก็ติดต่อลูกนกกระทาสนใจลูกนกกระทาก็ติดต่อได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ